สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่จะดูดวงปี 64 ให้กับชาวราศีกรกฎ เรื่องอะไร เรื่องมีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ การอ่านไพ่ยิปซีนะ จะเป็นการอ่านไพ่แบบเปิดกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะ แต่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ โอเคไหม อ่ะโอเคนะ เข้าเรื่องกันนะ วันนี้นะนีน่าจะดูเกี่ยวกับเรื่องของมีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่า3กรณีด้วยกันฟังดีๆ คนที่เคยไปต่างประเทศแล้วจะได้ไปอีกรอบนึงไหม และคนที่ไม่เคยไปต่างประเทศจะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่า คนที่ไม่เคยได้ไปนะ ไม่เคยไปสักที มีเกณฑ์จะได้ไปไหมนะ กรณีที่3คือคนที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ไม่ได้อยากไปต่างประเทศเลย แต่ อยากจะรู้ว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปหางานทำสมัครงานหรือเปล่าช่วงโควิด ช่วงตกงานนะคะ โอเคไหมกรณีที่3คือคนที่ตกงาน อยากจะไปหางานทำจะเอาแถวไหนดี เดี๋ยวนี้น่าจะแนะนำนะคะ ให้ดูดีๆนะ คลิปนี้นะของชาวราศีกรกฎนะ มันมีข่าวดีของคุณ ข่าวดีอะไร มันมีเกณฑ์จะได้ไปต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะ คนที่เคยไปแล้ว และคนที่ไม่เคยไปต่างประเทศ มีเกณฑ์จะได้ไปไหม ก็มีเกณฑ์จะได้ไปเหมือนกัน โอเคไหม คือ2เด้งเลย ทั้งคนที่ไม่เคยไปกับคนที่เคยไปแล้ว2เด้งนะคะ โอเคปะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศ คือเดินทางไปต่างประเทศนี่นีน่าไม่รู้ว่าเดินทางไปแบบ เป็นเพราะว่าคุณรักอิสระ คุณรักการเดินทาง คุณรักการท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่า มันเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของ เหมือนคนรักของคุณรออยู่ที่นั่นอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือคนในครอบครัวของคุณรออยู่ที่นั่นอยู่หรือเปล่า มันมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปหาพวกเขาอะไรแบบนี้นะ ที่นีน่ามองเห็นนะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปปีนี้แหละ แต่ว่าเป็นช่วงไหนยังไง เดี๋ยวนี้น่าจะดูให้ โอเคไหม ฮะ ให้ใจเย็นๆนะ แต่มันมีเกณฑ์อยู่แหละ จะได้ไปอ่ะ10เท่าไหร่อ่ะ19 19 19 เหมือนจะได้เดินทางไปประมาณช่วงวันที่19 เดือนไหนเดือน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาน่าจะมีเกณฑ์จะได้ช่วงประมาณ19กรกฎา19กรกฎาเดินทางไปต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง แต่ช่วงนี้ยังไม่เห็นนะว่าจะได้ไปช่วงใกล้ๆเนี่ยระยะทางใกล้ๆเนี่ยยังไม่เห็นนะว่าจะได้ไป แต่ที่เห็นคือช่วงกรกฎาได้ไป ช่วงกรกฎาได้ไปนะ19กรกฎาเหมือนได้เดินทางจะได้ไปต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนติดโควิดไม่กล้าไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะโอเคไหม อ่ะ ฟังดีๆ คนที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ อีกครั้งหนึ่งกับคนที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลยถามว่า มันมีหลายกลุ่มที่เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปทำงาน ถามว่าไปทำงานแถวโซนไหนดีของประเทศนั้นที่คุณจะไป นี่น่าจะบอกให้เป็นโซนเป็นโซนไปนะ ที่น่ามองเห็นตอนเนี้ย โซนทางเหนือก็ดีค่ะ โซนทางเหนือก็ดีนะ โอเคไหมของประเทศที่คุณจะไปนะนี่น่าไม่รู้หรอกว่าเป็นประเทศไหนประเทศไหนนี่น่าไม่รู้ไม่ได้เจาะจงโซนทางเหนือดี โซนทางกลางดีไหมไม่โอเค โซนทางกลางไม่โอเค โซนทางใต้ดีไหมดีค่ะ โซนทางที่ตะวันออกดีไหมดีเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่จะไปต่างประเทศนะ โอเคไหม ที่ไม่แนะนำคือโซนกลางโซนกลางไม่แนะนำไม่ดีไม่โอเคเพราะว่าโซนกลางไปแล้ว มันเป็นภาพของการ โดนหักหลัง โดนโกงโดนหักหลัง โดนทรยศ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทางโซนกลางไม่ดีนะสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศโอเคไหม ไปต่างประเทศคือคนที่เคยไปแล้วจะได้กลับไปอีกและคนที่ไม่เคยไปเลยจะได้ไปนะคะโซนกลางนี่คือขอห้ามไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปโซนกลางของประเทศนั้นนะคะโอเคไหม ที่เห็นจะได้ไปอ่ะคือช่วงวันที่19กรกฎาคม19กรกฎาคมนะกรกฎาคมเดือน7กรกฎาคม ที่น่าเห็นนะโอเคไหม ถามว่า วันที่บอกไปแล้วเดือนบอกไปแล้วว่าจะได้ไปเดือนปีนี้อ่ะแต่เดือนกรกฎาคม19กรกฎาคมเอางานที่จะไปทำอยู่ดีไหม ที่นี่น่ามองเห็นนะก็งานดีโอเคไหมงานดีมิตรภาพดีนะคะ โอเคไหม เพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะเพื่อนร่วมงานก็ดีเดี๋ยวจะดูให้ว่าไปทางแถวโซน โซนทางเหนือทางใต้แล้วก็ทาง ฝั่งตะวันออกของประเทศนั้นน่ะเงินจะดีไหม แต่ที่ไม่แนะนำคือโซนกลางของประเทศ นะคะเงินจะดีไหมคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศว้าวว้าวว้าว ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเงินจะดีไหม ชาวราศีอะไรนะ ชาวราศีกรกฎพูดผิด เงินจะดีไหมของชาวราศีกรกฎนะคะ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเงินจะดีไหมราศีกรกฎนะขอไพ่4ใบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงิน ไปทำงานต่างประเทศเงินดีหรือเปล่า โอ้ อ่ะ ขึ้นมาแล้วไพ่ใบแรกนะคะสวยมากเลย งานดีนะคะ เงินดีด้วย รู้สึกว่า จะสามารถเก็บเงินเก็บอะไรได้เยอะพอสมควรนะ แป๊บนึงนะคะ คุณสามารถเก็บเงินได้ พอสมควรอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ ทำให้คุณสามารถเก็บเงินได้ในระดับหนึ่งเลยอ่ะ โอ้ พระเจ้า เงินดีอะไรขนาดนี้ล่ะ ที่คุณจะไปอ่ะ เงินดีอยู่ เงินดีงานดี เงินดี เงินดีงานดี จะได้ไปอ่ะ จะได้ไป จะได้ไป เดี๋ยวนะ 19 กรกฎาคม จะเดินทางไปต่างประเทศ จะได้เดินทางไปประเทศอีก เดินทางไปต่างประเทศอีกรอบนึง แต่ช่วงวันที่ 6อ่ะ วันที่ 6 จะเดินทางไปไหนอยู่เนี่ย ช่วงวันที่ 6 ปีนี้แหละ แต่เดือน เดี๋ยวเดือนอะไรแป๊บหนึ่งนะ กรกฎาเหมือนกัน มกราคมกุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงวันที่ 6 กรกฎาคมเหมือนมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปอีก เหมือนมีเกณฑ์จะได้ต้องได้เดินทางไปเหมือนกันนะ วันที่ 6 กรกฎาคม แต่จะได้ไปจริงๆคือ 19 กรกฎาคมแต่ช่วงวันที่ 6 กรกฎาคมมีเกณฑ์จะได้เดินทางเหมือนกัน แต่จะไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องของงานน่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินด้วยอ่ะ โอเคไหม งานดีเงินดี ไปต่างประเทศจริงๆอ่ะ 19 กรกฎาคมปีนี้แหละ น่าจะหมดช่วงโควิดพอดีอ่ะ กรกฎาคมที่นีน่ามองเห็นนะ รอประมาณอีก 5-6 เดือนคุณได้กลับไปประเทศนั้นแน่นอนเพื่อไปหาเงินนั่นแหละ โอเคไหมคุณแต่ก่อนที่จะได้ไปน่ะ ช่วงวันที่ 6อ่ะ มีเกณฑ์จะได้เดินทางก่อน แต่ว่าจะเดินทางไปไหนไม่รู้ตอนเนี้ย ที่นีน่ามองเห็นนะคะ แต่มันจะเป็นอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะ ช่วงเวลานั้นน่ะ โอเคไหม สำหรับคนที่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะ แนะนำไปแล้วนะ โซนไหนดี โซนเหนือ โซนใต้ โซนตะวันออกดี โซนกลางไม่ค่อยโอเค นะ โซนกลางจะโดนหักหลัง โดนโกง โดนโกง โดนหักหลัง โดนทุกอย่าง ทรยศทุกอย่าง ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสวย โอเคไหม อ่ะ จบกันละทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูให้กับคนที่อยู่ในประเทศไทยบ้างดีกว่า เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยบ้างดีกว่า ช่วงตกงานโควิดเนี่ย อยากจะไปหางานทำ อยากจะไปสมัครงาน ไปยื่นเอกสาร หรือว่าแบบอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว เป็นของตัวเอง หารายได้เสริมช่วงเนี้ย ไปไหนก็ไม่ได้เลย อยู่แต่บ้าน อยู่แต่ห้อง ออกไปไหนไม่ได้เลย จะทำไงดี กังวลมากเลยคน เพื่อนบ้านเรา เอ้ย ไม่ใช่เพื่อนบ้านเรา เพื่อนๆของเรานะ ชาวราศีกรกฎนะ นีน่าจะยกตัวอย่างให้เป็นแบบว่า คนที่ตกงาน อยู่แถวกรุงเทพแล้วอยากจะไปสมัครงาน แต่ไปแถวโซนไหนโซนทางทิศเหนือก็อย่างเช่นปทุมธานีรังสิตอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทางโซนฝั่ง ตะวันออกก็จะเป็นพวกแถวโซนมีนบุรี ลาดกระบังสุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม โซนกลางคือแถวโซนไหนโซนอยุธยาเอ้ยไม่ใช่โซนอยุธยาโซนอนุสาวรีย์โซนพญาไทอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะดูให้นะขอดูไพ่10ใบนะคะ คนที่เขาตกงานราศีกรกฎนะคะตกงานควรจะไปแถวทำงานแถวโซนไหนถึงจะดีเป็นมงคลกับเขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวจะดูให้อยากจะดูช่วยเผื่อมีทางออกคือจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาไปยื่นหลายที่ ให้ดูไว้ว่าแบบทางโซนเนี้ยไปแล้วดี ไปแล้วเป็นมงคลกับชีวิตเราไปแล้วคือหาเงินแล้วโอเคหาเงินได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยจะดูให้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ เนาะ งานก็ยิ่งหายากเงินก็ยิ่งหายากแค่แบบจะเดินออกไปนี่ก็แบบ เสียเป็นเงินเป็นทองละแค่เดินออกไปนิดเดียวเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองละ โอเคไหม จะได้แบบ save save กันนะ save save เรื่องเงินกันได้เยอะขึ้น มันออกมานะสำหรับคนที่แบบ เพื่อนๆที่แบบ ช่วงนี้กำลังหางานอยู่หรือว่าไปยื่นเอกสารไว้นะ ที่น่ามองเห็นนะ โซนทางเหนือนะ โซนทางเหนือยังไม่แนะนำให้ไป โซนทางเหนือคือทางโซนฝั่งปทุมธานีรังสิตอะไรแบบเนี้ยนนทบุรีปากเกร็ดโซนทางนี้ยังไม่ให้ไป โซนทางกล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 างเหรอ โซนตรงกลาง อนุสาวรีย์พญาไทราชเทวีสยามอะไรพวกนี้ รู้สึกว่าตรงนี้ดีงานดีด้วย งานดีระดับแบบ หน้าที่การงานดีแบบระดับเป็นหัวหน้างานได้เลยนะเนี่ยตำแหน่งงานเป็นแบบหัวหน้างานได้เลยอะงานดีอยู่นะคะ งานดีอยู่นะ โซนทางทิศใต้ โซนทางทิศใต้ก็ดีค่ะ แต่การเดินทางคุณค่อนข้างที่จะต้องแบบ จะไปแบบไปมาไปมาเรื่อยๆอ่ะ เหมือนมีเกณฑ์ต้องแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่ไพ่ก็สวยอยู่แต่มันมีเกณฑ์ต้องแบบเดินทางตลอดถ้าอยู่แถวทางโซนทิศใต้นะ โซนทางทิศตะวันออกล่ะ ที่มันออกแถวมีนบุรีลาดกระบังอย่างเงี้ย ภาพก็สวย ทางโซนนี้ก็สวยนะ คือเพื่อนร่วมงานดีอ่ะ เพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือคุณ คุณแบบ ไม่ได้ขาดเพื่อนร่วมงานเลย เพื่อนร่วมงานดีมากคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ ถ้าไปทางโซนตะวันออกนะ โซนที่ตะวันออกดี กับโซนกลางกลางของกรุงเทพดี ถ้าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด นี่น่าก็จะหมายถึง ตรงกลางของจังหวัดคืออำเภอเมืองอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ไหม โอเคไหม อะไรอีก งานดี งานดีอยู่ตรงกลาง โซนกลางงานดี กับโซนตะวันออกก็งานดี เรื่องอะไรอีก เงิน อ่ะ เดี๋ยวนีน่าดูให้ เรื่องของการเงินนะ การเงินกับการงาน งานดีอยู่ เงินหลักเงิน ถ้าไปทำอยู่แถวนั้นน่ะ ถ้าไปสมัครงานที่เอกสารอยู่แถวโซน กลางของกรุงเทพกับโซนตะวันออกของกรุงเทพ เงินจะดีไหม อยากรู้ละสิ ไปแล้วแบบเงินจะมีเงินเก็บไหม เงินดีไหม ถ้าไปแถวโซนกลางอนุสาวรีย์แถวพญาไทน่ะ มีเกณฑ์จะได้งานอยู่นะ ชาวราศีกรกฎนะ ได้ตำแหน่งงานดีด้วย ได้ตำแหน่งงานดีด้วยอ่ะ มีเกณฑ์จะได้เงินเยอะขึ้นไหม โอเคไหม เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ โอเค ของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอไพ่4ใบนะคะครูบาอาจารย์ แป๊บหนึ่งนะคะ เงินดีหรือเปล่า เงินดีไหม เงินดีไหม เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง แต่ที่นี่น่าเห็นน่ะ ดีก็คือ โซนกลางกับโซนตะวันออกของกรุงเทพ เงินดีไหม ถามว่าเงินดีไหม มันก็ได้ระดับหนึ่ง ไม่ถึงว่าดีมาก ไม่ถึงกับว่าดีมาก แต่อยู่ได้ในระดับหนึ่ง มันก็ดีกว่าคุณจะไปทางโซนทิศเหนือ โซนทิศเหนือที่นี่น่าเห็นเนี่ยคือไม่ได้เลยเลย แถมคุณจะไม่ได้เงินเก็บด้วยซ้ำ ถ้าโซนทางทิศใต้ ได้ไหม ได้ แต่เกณฑ์ที่คุณจะได้เก็บเงินน่ะ มันยากมาอยู่เหมือนกัน เกณฑ์ที่จะได้เก็บเงินมันยากอยู่เหมือนกัน ดูแบบเงินแบบ การเงินจะแบบตึงไปเลยอะถ้าอยู่ทางโซนทางทิศใต้อะแถวแบบโซนแบบไปสมุทรปราการสมุทรสาครนะ ที่น่าเห็น พอทางโซนกลาง คือเงินดีไหม การเงินน่ะมันยังไม่เท่าไหร่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วยแหละการเงินยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถามว่ายังมีพอได้มีเก็บพอได้ไหม ก็พอมีพอได้หมุน โอเคไหม มันพอได้อยู่แต่ไม่ถึงกับว่ารวยโอเคไหมนะกรกฎนะ ถามให้ถามว่า จะได้เดินทางไปสมัครงานช่วงไหน ถึงจะดีหรือว่าเขาจะ รับสมัครเขาจะเรียกเราถ้าเราไปยื่นเอกสารเขาจะเรียกเราช่วงไหนอะไรประมาณนี้นะจะดูให้ประมาณนี้นะคะ ถ้าไปยื่นเอกสารสมัครงานเขาจะเรียกเรา ให้ไปช่วงไหน หรือว่าควรจะเดินทางไปช่วงไหน ขอไพ่4ใบนะคะครูบาอาจารย์ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งลูกสาวว่าแป๊บหนึ่งอุ้ยตายแล้วอย่าเพิ่งแป๊บ ไพ่หล่นไพ่หล่น แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุยกับลูกสาวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาเริ่มจะง่วงนอนละดึกแล้ว นี่น่ามาอัด วิดีโอในคลิปเนี่ยช่วงดึกแล้วเพราะช่วงกลางวันนี่ อุ้ยคุยกับลูกศิษย์หลายเยอะเลย เป็นละวิน อย่ากังวลนะมันมีไพ่กังวลขึ้นมาอยู่อย่าเพิ่งกังวลนะ ช่วงวันที่20นะคะ20เดือนกุมภา ช่วงวันที่20กุมภาเนี่ยคือถ้าคนที่ไปสมัครงานไว้แล้วช่วงประมาณวันที่20กุมภาเขาจะเรียกไปทำงาน หรือสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปสมัครงานเลยแต่ควรจะไปวันที่อะไรดีควรไปวันที่20กุมภา จะดีค่ะโอเคไหม แต่มันเหมือนมีตัวเลือกให้คุณมากเลยตอนนี้อยู่2ทาง ว่าคุณกังวลกำลังคิดว่าจะไปทางไหนดีจะไปทาง โซนกลางหรือจะไปทางโซนตะวันออกดีคุณกำลังคิดอยู่อย่างนี้อยู่ใช่ไหม เพราะว่ามันดีทั้งสองทาง โอเคไหมมันดีทั้งสองโซนน่ะ ดีทั้งสองโซนที่นีน่าบอกดีทั้งสองโซน แต่มันก็อยู่ที่คุณเลือกแหละว่าถ้า บริษัทไหน หรือว่า นั่นแหละถ้าบริษัทไหนเขาเรียกก่อนก็ไปที่นั่นแหละโอเคไหมเพราะมันได้ทั้งสองถ้าได้ทั้งสองที่ ได้ทั้งสองที่โอเคป่ะ นะวันที่20กุมภา เขาจะเรียกหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือวันที่20กุมภาเดินทางไปสมัครงานได้โอเคป่ะนะอย่ากังวลตอนนี้มันมีตัวเลือกให้คุณอยู่2ที่ที่เขาจะเรียกคุณโอเคป่ะ ก็ต้องดูว่าที่ไหนเขาเรียกก่อนนั่นแหละ ช่วงวันที่20เขาจะเรียกแหละ20 กุมภา โอเคไหม นะ ไม่มีอะไรกังวลแล้วนะ ชาวราศีกรกฎนะ โอเคนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะอ่ะอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนีน่ายังไม่ได้ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามนีน่ามาตลอดนะคะทำให้นีน่ามีกำลังใจในการที่จะทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยขอบคุณแล้วก็ขอให้โชคดีในเรื่องของงานในเรื่องของที่จะไปต่างประเทศก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ